ผมแมงทัพูชาแนลนะฮะก็
อืม
ร้านปลากระแตเนาะ
อ่าจะมาสัมภาษณ์ลุงหวังนะฮะเนาะชีวิต
ว้ายลุงหว่างทำไมขายรถผมก็รู้ไม่รู้นะลุงหว่างตอนนั้นว่าเมีย
ลุงหวังนะฮะเนาะ
เออ
เมียไปจากลุงหว่างเนาะ
ครับ
ผมก็ได้มารู้ว่าตัวร้านค้านั่นแหละเขาบอกว่า โอ้ยเมียเราไปปลาได้ได้เพิ่นว่าว้ายว่าไปในใดเนาะบ้านนี้ว่า
เออ
หลายคนหลายเป็นเลยเนาะว่า
เออ นั่นแหละ
เอออยู่มาเดียวหลายปีแล้วก็ยังไปป่าเดียวเนาะลุงว่างเนาะ
ก็ อืม นั่นแหละ
อยู่ในเฮามันเป็นอะไรมันทุกข์มันยากบอกเขาว่าได้ใดวะ
ครับเออเขาว่ามันทุกข์มันยาก
จริงอะฮะ
มันลำบากอืมมันทุกข์มันยาก
มันทุกข์มันยากเนาะ เออ
มันลำบากมากอืมเขาบอกว่าไม่มี
เออ
เออแล้วก็ผมก็บอกว่าทุกคนก็ไม่ใช่เราแต่คนเดียว เพราะทุกคนก็มีความทุกข์ความยากเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
เขาแห่งกว่าเฮาแห่งมีแม่นบ่ลุงว่างเนาะ
อืม นั่นแหละเออ
เออเขาแห่งหนักกว่าเฮาก็มีเนาะ
อืม นั่นแหละ
เออ
ผมว่าฮะ
เฮาบ่ยังครบ32อยู่เนาะแม่นบ่
เออ นั่นแหละบัด
อืม
บัดผมว่ากันเธอไปดูเบื้องคนทุกคนยะขันลิ้นเฟียนลิ้นลายเป็น
อืม
เออ อันนี้พัดไปหาดูแต่ความเจริญหาเบื้องแต่รถหรูรถหลาหาเบื้องแต่
ว้ายเนาะไปเมืองหลวงเมืองกับไฟแสงสีไฟมันก็ยาบๆอยู่แล้วมันก็
เออ เออ นั่นแหละ
เออคนบ่เคยเข้าเมืองหลวงเมืองหลวงเนาะไปเห็นแสงสีวิไลก็โตคือแมงเม่าบินเข้ากองไฟแล้วไปตอมไฟอยู่หั่นแล้ว
อืมนั่นแหละเพราะว่ามันอยู่ลำห้าวเพิ่น
นี่นะครับ อยู่อยู่กับลุงหว่างมันทุกข์มันยากเนาะลุงหว่างเขาว่าเนาะ
เออ
คือทุกข์คือยากแท้เนาะมันเป็นหลายคนคือนั่นอยู่เนาะลุงหว่างเนาะ
อืม ครับ นั่นแหละเขาก็คือได้กินคือเขาอยู่
เออเคยเขาก็เคยได้กินอยู่เนาะ
เขาก็คือได้กินคือเขาอยู่นะ
เออข้อยก็คือเลี้ยงคือเกลือคักอยู่เนาะลุงหว่างเนาะ
แมนแมน
บัดยังมาโทษเฮาอีกบัดนี้นะอ้าวเขาอยากไปมันก็มีแหละร้อยเหตุผลเนาะคนเฮาอยากไป
อืม เออ ครับนั่นแหละ
อืม
เพราะคนถ้าอยากไปแล้วเอา
อืม
หยังมาพูกไว้ก็บออยู่แหละ
เออ
อืม
เขาสร้างมาดึงไว้ก็บ่อยู่เนาะอยากไปแล้วก็เนาะ
มีอยู่
ใจเขาบ่อยู่นำเฮาแม่นบ่ลุงหว่าง
แมนอืม
อืม
ใจเขาบออยู่แหละมัน
จิตใจเขาบ่อยู่แล้วก็โยเฮาสิไปรั้งไว้เฮ็ดเพื่อพี่จังแม่นบ่ลุงหว่าง อยากไปก็ไปเลยเนาะ
เออปล่อยปล่อยให้ทุกคนทุกอย่าง
อืม มัดไว้ก็คือเก่าแม่นบ่ใจเขาอยากไปเลยเนาะ
แม้น คันมัดไว้ก็เป็นทุกข์ทั้งสอง
เออ
อืม เป็นทุกข์ทั้งสอง
ให้เขาไปเสียเนาะเขาได้ดีซะ
อืม
เฮามันทุกข์หลายก็เนาะ
ครับอืมตอนนี้มันทุกข์หลายเราก็อยู่ไปตามทุกข์ก่อน
อืม อ๋ออยู่ไปตามทุกข์นี่ล่ะข้าวก็พอได้กินอยู่แม่นบ่ลุงหว่าง
เออ ถึงแม้ทุกข์กายแต่ว่าค่อยก็คือว่า
เออสบายใจก็เอาละเนาะ
เออ แม่นเออ
อืมขึ้นหยังมากมายเกิดมานำชาติเนาะ
โอ้ย
แม่นบ่
แม่นแม่น
อยากหยังซื้อกินลุงหว่างเอ้ยเจ้าอย่าไปคิดอุกอ้างหลาย
โอ้ นั่นล่ะ
อืม
อืม
เลี้ยงลูกให้มันใหญ่
อ้าวลุงหวังอ่า เขาไปอ่าเขาทิ้งไปกี่ปีแล้ว
เพิ่งปีกายนี้แหล้วเนาะลุงหว่างเนาะ
อ๋อ
เออก็ได้แค่
ปีกายนี้แล้ว
หนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วนะฮะ
อืม
นี่แหละผมก็นี่แหละแนะนำให้ลุงหว่างนะครับเอ่อทำยูทูบเบอร์เป็นคนแรกเนาะวันนั้นเนาะ
ครับ
ที่มีงานตุ้มโฮมเนาะที่ทนายมาวันนั้นน่ะ
อ่า นั่นแหละ
ที่หลังบ้านลุงพลน่ะแล้วก็มีป้าแตน
ไม่ได้ตีแบบไว้เหรอ
ก็มีป้าแตนเนาะอันคุยด้วยเนาะวันนั้นเนาะ
ครับครับ
เออโอ้ยคุยกับป้าแตนโอ้ยป้าแตนช่วยลุงหว่างหน่อยนะให้เปิดช่องให้ลุงหว่างหน่อยเออเออเดี๋ยวช่างตั้มเออเดี๋ยวป้าจะ เออช่วยลุงวางเออ
ครับ
ถ้ามีงานอะไรก็จะบอกลุงหว่างแกก็ช่วยทำยูทูบเบอร์ให้นะให้พี่เหน่งทำให้ใช่ไหม
อืมไปหาคุณเน่งวันนี้
นี่นะครับป้าแตนก็ผมก็บอกให้ป้าแตนนะครับโอ้ช่วยลุงหว่างหน่อยให้แกทำ YouTube หน่อยแบบนี้นะ
เผื่อได้รายได้
เออเผื่อมีรายได้มีอะไรนะครับ
อืม
มา
รายได้เสริม
มาตืมเดียวพี่น้องสิบบาทห้าบาทก็ตืมเดียวพี่น้องเงินนะครับ
เออ แมนเออ
นี่นะครับ เพื่อจะไปเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงครอบครัวนะครับ
ลูกหวางมีลูกกี่คนครับเนี่ย
ก็สามคน
สามคนนะฮะ
สาม
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนั่นน่ะ
สาม
เออ
อ๋อ
คน
เลี้ยงเดี่ยวเลย
อืมนี่แหละผมก็เอามาช่วยงานด้วยลุงหว่างก็จะมีรายได้แล้วมาทำคลิปทำอะไรด้วยนะครับ อืม ผมก็ให้วันละสามร้อยบาทนะมาทำกับผมนี่นะ
ให้วันละสามร้อยนะ
อืม
นี่นะครับ คุณ
ก็ก็ดีก็ดีเยี่ยมแล้ว
คนดีเราก็อยาก
นะครับ
เออ
สนับสนุนนะครับ อยากสนับสนุนนะครับ
เราก็ให้โอกาสทุกคนเนาะ
ให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสทุกคน
แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนนะ
ด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ แต่เออ
นั่นแหละ
มันบางครั้งเราช่วยช่วยบางคนไปอ่ะ
อืม
แล้วเขาไม่เห็นไม่เห็นคุณค่าเรา หรือว่าเออแบบทำอะไรแบบให้เราเสียใจอ่ะ
อืม
เราก็เราก็ปล่อยเนาะ
อืมแล้วก็ปล่อยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยากช่วยนะครับลุงหว่างอีกทางหนึ่งนะครับถ้าเสียเงินให้ซื่อๆบัดโพดโพดเนาะเนาะแม่นบ่
ต้องเออ
ใช่ใช่ครับ
ครับวันนี้ก็ช่วยกันเออต่าง
เออ
นะฮะ
คนต่างช่วยก็เออดีดีเยี่ยมแล้ว
อืมช่วยกันไปนะครับ
ครับ
อ่าไปปั่นข้าวก็วันนั้นก็รถเสียอีกใช่ไหมลุงหว่าง
เออรถเสีย
เออแต่ว่าผมไม่เอาไม่คิดเงินนะครับ
เออ
กับลุงหว่างนะถ้าเป็นคนอื่นผมว่าผมก็
ครับเออ โอ้ย คนอื่นเขาเอาแล้ว
ค่าเสียเวลาค่าชั่วโมงบินแบบผมสูงนะครับ
ครับครับ
เออช่างตั้มนะครับค่าชั่วโมงบินผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณช่างตั้มด้วยขอบคุณช่างตั้มด้วย
ครับค่าชั่วโมงบินผมสูงนะครับ แถวนี้นะครับ
เออ
เขตนี้นะครับ ถ้าออกนอกพื้นที่นะครับ
เออ
นี่ผมก็ไปช่วยลุงหว่านะครับ เพราะว่าปั่นข้าวมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะร้อยละเท่าไหร่นะ
โอ้ย ไม่ได้ไม่
พันละเท่าไหร่นะพันตกนะ
ตอนนี้เอาเป็นกระสอบ
พันละสามร้อย
อืม ถ้าถ้าถ้าจะเหมาก็แบบนั้นแหละ
อืม
แต่มันก็ไม่มี
ทั้งค่าน้ำมันนะครับ ค่าน้ำมันค่าสึกหรอนะครับ
โอ้ เออไม่มีไม่มีเลย
ผมบอกว่าโอ้ยลุงหว่างถ้าจะไปอ่านวดข้าวไปปั่นข้าวไปนั้นนะจะไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่อีกนะทั้งจะไปบำรุงรักษารถอีกโอ้ไม่ไม่คุ้มลุงหว่างจอดไว้ดีกว่านะครับ
จอดไว้ดีกว่า
ครับนั่นแหละ
จอดไว้ซื่อๆมันก็บ่ได้ถามกินข้าวน้ำเฮาพี่น้องรถนะ
โอ้ยแมน
เออ
อืมจดไว้ดีกว่าจริง
เออไปผัดหน่อยนึงยางหัวยางแตก
เห็นนี่ว่ารถคอยอะคอยยังจอด
ๆ เออ
เพราะว่าให้ลูกน้องไปขับนะมีแต่เอา
ว้ายเนาะ
อืม
มามีเงินได้มาไปซ่อมหมด ไม่ได้
นั่นแหละ
งวดงวดก็บ่มีแม่นบ่ลุงหว่าง
รถก็เออ
เออไม่มี
อืม
หวายคือบ่ได้ถามกินข้าวน้ำเฮานะเนาะลุงหว่างเนาะ
งวดดอก เออแมนคะแนนห้า
อืม
ที่เอาไปบัดนี้มีแต่ถามกินเงินน้ำเฮาแม่นบ่ลุงหว่างเออ
เอาออก แมน คะแนนห้าเอาออกไปทามกินหมดเลยบัดนี้ กินทั้งข้าวทั้งน้ำเลยบัดนี้
ว้ายทั้งกินน้ำเฮาขูดรีดเฮาอีกบัดนี้ซ้ำ
อืม
เออ
ลูกห้าคนแม่นบ่ลุงหว่าง
อืม
แมนอืม
โอ้ย
แถมเฮ็ด
ซื้อแบตนะครับ
แถมเฮ็ดให้เฮาห้ามเมยอีกไหม
เมื่อยอีก
เมยอีก
นี่ล่ะมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะเมื่อยมัน
อืมอันนี้ก็ จอดทิ้งไว้
เจ้าล่ะไปเมื่อยเฮ็ดหยัง
อืม
อืม
แม่นบ่ลุงหว่าง
สิบห้านาทีแล้ว
แมน
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่าลูกวางเนี่ย
ฝากกด ติดตามดูนะครับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
อ่าค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมครับ แต่ละวัน
ก็เยอะเยอะถ้า
เยอะอยู่นะครับ
ตีแดบล่ะ
เรื่องว่าใช้จ่ายนี่เยอะ
สีเดี๋ยวเราเชื่อมันไว้ไว้
อ๋อ
แต่เราก็ต้องเอาสิ่งที่จำเป็นมากที่สุด
จะก้อนนั่นละตี
อืม
เออจะต้องใช้จ่าย
เอาเพนลมาตีเอาไม้แบบตี
อา
แต่ลูกนะจำเป็นอยู่แล้วลูก
ฮะ
ดูดูนะครับ
อ๋อ
แต่ของใช้ของสอยนี่มันก็
มันเริ่มละเพลงแล้วนะ กี่ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ก็เขารถก็มา
ก็เยอะก็เยอะ
แล้ว อ่า อ่า ทางฝ่ายแม่เนี่ยเขาได้สนใจอะไรหรือเปล่า ลูกนะครับนะ
ถ้าถ้าจะถ้าจะให้พูดนะมันเขาก็ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาเลยนะครับ แล้วจะโทร
ไม่มีเวลา
โทรมา โทรศัพท์มาหาหรือเปล่า มาหาลูกอย่างเงี้ย
อืมก็โทร
โทรอยู่นะครับ
อืมก็โทรอยู่
อ๋อ
แต่ถ้าจะให้พูดถึงว่าเขาจะช่วยเหลืออะไรต่าง ๆ นั้นมัน
ไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
อืมเขาก็ไม่มี อืมอันนั้นก็ไม่เป็นไร ถ้าเขามีเขาก็อาจจะจะช่วยก็ไม่รู้แหละ
อ๋อ
เพราะว่าลูกก็ ลูกก็ลูกด้วยกันทั้งหมด อืม
อืมแต่พระลุงหว่างรับพระคนเดียว
แต่ว่าลูกอยู่กับลุงหว่างทั้งหมด
อ๋อ อืม
ทั้งสามคนเนาะลุงหว่างเนาะ
อืม แต่คนโตแล้วเขากินเองกินอะไรได้ เหลือแต่คนเล็กอะเราต้องหาเราต้องหาให้กิน แล้วก็แข็งมันต้องไม่ให้กิน
มันยังน้อยอยู่เนาะ
อืม
เอ่อเขาก็ได้มาหาลูกบ่อย
มัน
ๆ ใช่ไหม หรือว่าไม่ได้มาเลย?
ไม่ได้มาไม่ได้มา <laughs> ไม่ได้มาอยู่โน่นเลยนะ
อืม
บ่ได้มาแล้วพอได้ครอบครัวใหม่เลย
เขามีครอบครัวใหม่แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ก็กำลังจะมีลูกอีกคนหนึ่งกับคนใหม่
อ๋อ
อืม
นะคะสำหรับอ่าแฟนแฟนลุงหว่างเนาะ
นะ ครับ
นะคะ ก็เออก็ถือว่าเหมือนกับแยกกันขาดแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ แยกกันขาดแล้วนะคะ
แยกแยกกันขาดนั่นแหละ แต่แค่
แค่มีอ่า
ทะเบียนไม่ล้างเท่านั้น แค่ทะเบียนยังไม่
แค่ยังไม่ได้หย่ายังไม่ได้มาหย่ากัน เพราะว่าเออ
อ๋อยังจดทะเบียนนะ
จดทะเบียนกันอยู่
จดทะเบียนเลยอ๋อ
อืมจดทะเบียนกันอยู่
แต่ก็ลุงหว่างก็ติดต่อไปแล้วว่าอยากจะขอหย่านะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเวลาที่เขาว่างค่อยมามาเอ่อ
อืม อ๋อ
เออ
จดทะเบียนหย่ากัน
อ๋อ
นั่นแหละ
อันนี้คือเราก็เอ่อทำสกู๊ปนะคะทำสกู๊ปชีวิตลุงหว่างนะคะ
แต่
ว่าเออลุงหว่างเป็นมายังไงนะคะ
ใช่
ชีวิตครอบครัวเป็นยังไงนะคะ ที่เราเอามาทำงานด้วยนะคะ เพราะว่านี่เราเห็นใจในตรงนี้เนาะเออก็คือเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ลูกสามคนนะคะ
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูก 3
ค่ะต้องต้องหาหารายได้อะเพื่อที่จะเลี้ยงลูกอะนะคะสามคนนะคะ คนเดียวเพราะว่าแฟนเอ่อแฟนนี่ก็คือเหมือนกับว่าแยกแยกแยกกันไปแล้ว
ไป ไปมีครอบครัวใหม่
ใช่แยกไปมีครอบครัวใหม่แล้วนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้ก็หนึ่งก็คือเออได้ทำงานได้ได้ค่าแรงเนาะได้ค่าแรง
อะฮะ
ครับ
จากหนูนะก็กับพี่ตั้มเนาะแล้วก็สองก็คือได้เอ่อได้ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์
ครับ ครับ
อ่าในเรื่องของยูทูบเบอร์นะคะเผื่อเผื่อจะได้มีรายได้เสริมไปในตัวนะคะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
อ่าก็
ขอบคุณ
ครับ
คุณพอลลี่แล้วก็ช่างตั้มด้วยนะครับที่อ่า
ครับผม
มาไม่ทันคลิปเลย
อือฮึ
เอ่อที่ลุงหว่างได้มา
สวัสดีครับ
เอ่อ
อ่า แล้วก็
ทำงานด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม
ช่างตั้มคลิปลุงหว่างไม่เห็นลง.